Yeah, last one, number 10.
หาอยู่
มีปูนา มออีมี มออีมี ปออูปู นออานา นออานา This is ปอปลา long tail. Good job. นออานา โอเค อ่านครับ Reading. นา มีงู
นา มีงู นา มีปู กอ
อากา
กา กา ดู ปู งอ
อู
งออู งู ดออู ดู ปออู ปู
งู ดู ปู มออา
มอ อา มา
นออี
นออี นี
มา
มานี
หออู หู This one อู ตออา
ตา
หู
หูดูตา
ดออู
ดู ดออู ดู
ดออี
ดออี ดี
This one.
ดออี ดี
ดู ดี
ดู ดี ดี งอ
อู งู
งู งูมี ปู
ตออา
ตออาตา
งูมี
งูมีตา
Good. หอ
หออาหา ปออู ปู
นอ
นออา นอ
หาปู
หาปูนา มออี มี มอปออู
ปอ
ปู นออา นา
มี
หา มีปูนา